ด้วยอำนาจพระพุทธธรรมพระสงฆ์สัตว์ปีกทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ถอนรักโลภโกรธหลงออกแล้วก็ปล่อยวางนะ สาธุ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คอนเทนต์คนบาป น้องแมวกล้ามโตตัวเนี้ย อยากได้มานานแล้ว อยากได้ตัวสีแดงกับตัวสีดำ ไม่เอา ยังไม่ดูการ์ดดีกว่า มาแกะซองกันเลย ดูดิ จะได้ตัวอะไร เปิดมาเป็น กล่องแรกก็แห้วละ หน้าตาน้องก็เป็นแบบนี้ เออ อ่า ข้างในเขาแถมอันนี้มาให้ด้วย ติดเข้าไปแบบนี้ มากล่องต่อไปกันดีกว่า หลวงเจ้ อยากได้สามตัวเนี้ย ไป ไปกันแบบเร็วๆ เหมือนเดิม ยังไม่ดูการ์ด และตัวที่ได้ก็คือ เกลือ อ่า เขียนว่า ปางขี้เกียจ อันสุดท้าย อันนี้แถมให้ เห็นน้องน่ารักดี ลองคำคำดูละ มั่นใจว่าได้ซีเคร็ตแน่นอน อุ๊ย นกอ้วง แถมสติกเกอร์มาให้ด้วย และนี่ก็คือผลประกอบการของวันนี้สรุปเกลือทั้งสามตัวนะครับ ฝากกดซับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ